เปิดในเร็ววันนี้แหละนะฮะถ้าสมมติต้องที่ผ่านอะไรผ่านแล้ว
Please check in photo before check after finish activities. Please in Chiang Mai Night Safari and keep social distancing. 1 to
大家保持社交距离，进入园区。
เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีตามปกติ และเมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมต่างๆแล้ว เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีขอความร่วมมือจากทุก
bottom before taking temperature and
แล้วเอามาเก็บไว้นะเขาจะนั่งทำความสะอาดเลยเนาะ
ใช่ใช่ต้องทำความสะอาด
คือมันก็จะมีพวก
เราจะบอกไม่ได้ว่าอะไรคือ
หายไปไม่มี มันต้องใส่ถุงสองแล้วแต่ถ้าทำจริง
เพื่อความปลอดภัย ขอให้นักท่องเที่ยวทุกท่านให้ความสนใจฟังคำแนะนำ
นะคะเซเว่นเราใส่แล้วให้เขาใส่ ที่เราไปแข่งกัน
ใช่ครับอย่างสมมติว่า
อีกช่องคือตัวนี้
เช็คอินนะแต่ถ้ารวมๆมันก็ไม่ซีเรียสแต่เช็คอินข้างหน้าเพราะนั่นหมายถึงว่านั่นหมายถึงช่วงเวลาที่เขาอยู่
ไม่ครบแล้วมีเจ้าหน้าที่
เราจะได้สรุปข้างไม่ตอนนี้เราปล่อยฟรี ปล่อยฟรีเราก็ต้องแจก
เขาดูสัตว์เขาก็น่าจะต้องมา
อ๋อมีค่ะ มันจะมีช่วงไฮไลท์คือตอนสัตว์เดินเข้ามาแบบนี้เลยค่ะ เป็นฟันปลาซิกแซก อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอย่างที่หน้าเรือมาด้วยกันเนี่ยจะแยกกันก็กระไรอยู่เนาะ
ถ้าเรา identify
ค่ะ เป็นฟันปลาเลยยังดีค่ะซิกแซกเลยค่ะ แต่ว่าแถวได้แถวละหนึ่งคน
อ๋อ